ครับก็มาดูปานเจริญนะ ตัว 2025 เลยนะ ตู้แอร์ด้วยครับนี่เพิ่งลง มอมาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะทำพิธีไหว้เสร็จเรียบร้อยวันนี้ ตัวนี้2.7 ล้านนะฮะราคา2.7 ล้าน นะฮะก็ มาดูนะมาชมความสวยงาม ของปานนะครับมาดูใหม่ๆนะ ช่วงล่างนี่ฮะสูงใหญ่โปร่ง15ครับ ตัวใหม่เลยฮะ2025เพิ่งยังไม่ลงอ่ะตอนยังไม่มีโรงงานนะ เจ้านี้ฮะออกคันที่2แหละคลอดที่บอกว่าจะคลอดปานเจอใหม่ตัวนึง ตัวนี้ฮะ ตัวนี้สเปคสูงสุดเห็นตามที่ก็มีกล้องนี้นะ ตามที่ เห็นเขารีวิว อยู่รถตัวแน่
อะไรหมอย
อะไรมาเหรอ ไอ้2 ล้าน 2.7 ล้านเนาะ2.7 ล้านตัวท็อปสุดมีว้าด้วย ปาก3 เมตรครับ ปาก3 เมตร เนื้อกุ้ง แน่นๆนะ เป็นตู้เอนะ คันก่อนปี2022ครับอันนี้25นะ ดูโซ่ครับ ยังไม่กิ๊กเลยฮะไม่กิ๊กเลยทั้งคันนะ ไม่กิ๊กเลยครับผม ไม่กริป สดๆร้อนๆครับลงมาตอนเย็นทำพิธีวันนี้ตอนเช้า ทบูคู่ครับคันนี้ทบูคู่ นะฮะที่ผมได้ฟังจาก ที่เขารีวิวนะก็ตามที่เราเกตเขารีวิวตัวนี้ครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วฮะตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดก็นี่ฮะเครื่องจะเป็นสเปคนะครับเป็นของเป็นโบเดียวครับแต่นี่เพิ่มโบ เพิ่มตัวเอครับเพิ่มมา อีก200,000หรือเปล่าครับเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสเปคเต็มไม่มี A เนี่ย2.5 ล้านนะอันนี้ตัวเป็นตัว A ครับแล้วก็เพิ่มเทอร์โบอีกหนึ่งตัวเป็นเทอร์โบคู่เป็น2.7 ล้าน เอาโอเคมาเจอกันนะ มาเจอกันนะ
จะดีเลยวันอะไรตัวมือมันขั้นสั้น
เออมาใครสั้น
ตามตัว
เยอะละ
หาสับไร
หาสับไรวูอยู่ตัวเลยหาสับไรตุ๊ฟย หาสับไร ตัวเลย
อะไรเด็กตัวมัน
คันแรกไปแล้วครับตัวแกว่างั้นอุลหาสับไรจูเต้งนะมัน
ลานี่เจ้าสั้นมากัน
โอ้นี้เปกนะฮะ เตะโซ่แต่เป็นเตะตรงนะ อันนี้ผมก็งงนะ เออแปลก เสียเปาครับ อยากดูตัวเอข้างในเอมาเลย เนี่ย ตัว 2025 แล้วป้ายแดงอ่ะ อยากฟังเสียงเครื่องเหลือเกิน แต่รู้สึกว่ากำลังระแกอยู่ ปานเจริญฮะ สร้างสรรค์ นี่ครับ ก็แหลมครับ เยี่ยมจริงครับสวยจริง 2025